สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกอีกแล้วนะครับ วันนี้มีคู่ที่เด็ดให้แล้วนะครับหนึ่งคู่นะฮะประจำค่ำคืนนี้นะครับ วันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้นะฮะก่อนอื่นที่จะไปชมคู่ที่เด็ดนะครับ ดูผลงานเมื่อวานนะฮะ ผลงานที่วิเคราะห์ไปนะครับเมื่อวาน นะครับหนึ่งคู่นะครับในวันที่สี่ของเมื่อวานนะฮะ ในรายการบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับในรอบตีสองครึ่งนะครับระหว่างมึนเช่นกระบักและก็สตุตการ์ดนะครับ ก็ครึ่งแรกจบไปที่สามลูกนะครับแล้วก็ จบเกมนะครับก็ชนะไป มึนเช่นเนี่ยก็ชนะไป สามหนึ่ง นะครับ สกอร์ในครึ่งแรกสามลูกเลยนะครับก็ถือว่า win ไปนะฮะเมื่อวานแล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลาด้วยนะครับสี่ลูกเลยนะฮะ win ทั้งสูงแรกและก็สูงเต็มนะครับ สำหรับเมื่อวานนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับวันนี้วันที่ห้านะฮะก็มีอีกแล้วนะครับหนึ่งคู่ประจำวันนี้นะครับ ในรายการบุนเดสลีกาของเยอรมันเหมือนเดิมนะฮะเมื่อวานก็ เยอรมันวันนี้ก็เยอรมันนะครับ ก็ไปที่ รอบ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 สามทุ่มครึ่งนะครับวันนี้บอลเยอะนะครับวันเสาร์นะฮะ ก็ มีบอลเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าก็คัดมาหนึ่งคู่แล้วกันนะครับเป็น วิเคราะห์สูงแรกเหมือนเดิมนะครับระหว่างทีม ฮอฟเฟนไฮม์และก็ แอร์เบไลซิกนะครับทีมอันดับแปดเจออันดับหกนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ส่วนสถิตินะครับสถิติที่เคยพบกันนะครับไลซิกชนะไป สามศูนย์ ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ สองศูนย์ แล้วก็เคยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับสกอร์สูงหนึ่งนัดสกอร์ต่ำสองนัดนะครับส่วนครึ่งแรกมีสกอร์แค่สองนัดนะครับล่าสุดนะครับ ผลงานล่าสุดของฮอฟเฟนไฮม์นะฮะช่วงนี้ก็เพิ่งไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกมา ศูนย์สอง ชนะชาเก้ ห้าหนึ่ง แล้วก็แพ้เบเมนนะครับมา หนึ่งสอง นะครับสกอร์สูงสองนัดแล้วก็มีสกอร์ในครึ่งแรกทั้งสามนัดเลยนะครับสำหรับฮอฟเฟนไฮม์นะครับ อ่าแล้วก็เอเบไลซิกนะฮะก็เพิ่งไปชนะแซกตาโดเนตนะครับ สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะเลเวอร์คูเซ่น สองศูนย์ ชนะเรอัลมาดริดมา สามสอง อู้ชนะเรอัลมาดริดด้วยนะฮะสกอร์สูงสองนัดนะครับแล้วก็มีสกอร์ในครึ่งแรกทั้งสามนัดรวดนะครับหนึ่งลูกหนึ่งลูกแล้วก็สามลูกนะครับนัดที่เจอเรอัลมาดริดเนี่ยโอ้สามลูกเลยนะครับสุดยอดนะฮะสำหรับไลซิกช่วงนี้นะฮะ อ่าส่วนแผนการเล่นนะครับอ่าแผนการเล่นสำหรับวันนี้นะฮะฮอฟเฟนไฮม์น่าจะอยู่ที่ระบบสามหกหนึ่งนะครับกองหน้าหนึ่งคนนะครับกองหลังแค่สามคนนะครับเน้นที่กองกลางเน้นการ pressing จ่ายบอลนะครับสำหรับฮอฟเฟนไฮม์วันนี้ส่วนไลซิกนะฮะยังใช้ระบบ สี่สี่สอง นะฮะกองหน้าสองคนนะครับ อ่าแล้วก็กองหลังสี่คนนะครับสำหรับไลซิกนะครับ ส่วนราคานะฮะราคาสำหรับคู่นี้นะครับเปิดมาที่เสมอนะฮะตอนนี้ไหลขึ้นเป็นควบนะฮะ ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วก็ราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับเอ่อน่าจะเป็นฝั่งของไลซิกนะฮะไลซิกเป็นฝ่ายต่อนะครับแล้วก็ราคาน้ำก็ยังยังเป็นแข็งๆอยู่นะครับหนึ่งจุดเนี่ยก็ถือว่าต้องได้ลุ้นหน่อยนะครับแต่ว่าราคาพูนะฮะ สองจุดเก้าศูนย์ แล้วก็ สองจุดสองห้า นะครับราคาพูเสมอ สามจุดเจ็ดห้า ราคาแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะออกทีมใดทีมหนึ่งได้นะครับหรืออาจจะเป็นเสมอนะฮะ เสมอที่เสมอแบบมีสกอร์ครับเช่น หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ประมาณนี้นะฮะ น่าเสมอแบบมีสกอร์นะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็สูงต่ำเต็มเกมเปิดมาที่สามลูกนะครับตอนนี้สามลูกเท่าเดิมนะฮะ ราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ คาดว่าหน้าคู่นี้น่าจะไม่เกินสามลูกนะฮะหรืออาจจะสามลูกพอดีนะครับ เพราะว่าราคาพูเนี่ยมันสามารถออกทีมใดทีมหนึ่งนะครับหรือ อาจจะเบียดกันชนะสุดๆเนี่ยน่าจะหนึ่งลูกน่าจะไม่เกินหนึ่งลูกนะครับส่วนในครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกก็น่าจะมีหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อยนะครับจากสถิติแล้ว มีหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อยแล้วก็อาจจะมีลุ้นลูกสองนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีสกอร์จริงๆในครึ่งแรกหรือว่าจบ ศูนย์ศูนย์ เนี่ย สกอร์ในครึ่งหลังเนี่ย ต้องมี สองถึงสาม ลูกนะครับเกมนี้ดีไม่ดีอาจจะไปเสมอกันในครึ่งหลังก็ได้นะครับ อ่าแต่ว่าก็ต้องลุ้นจนจบเก้าสิบนาทีนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะสรุปว่าในครึ่งแรกลุ้นหนึ่งประตูแล้วก็ลุ้นเต็มเกมสามประตูนะฮะสามลูกเต็มเกมนะครับแล้วก็ อ่ามีน่าน่าจะน่าน่าจะไม่จบศูนย์ศูนย์นะครับคู่นี้ดูจากราคาและก็จากสถิติ จากการวิเคราะห์แล้วนะครับน่าน่าจะน่าจะมีประตูนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ ต้องไปลุ้นกันในรอบสามทุ่มสามสิบนาทีนะครับอ่าสุดท้ายนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะสามารถรับที่เด็ดนะครับที่เด็ดสูงแรกนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยนะครับก็แอดไลน์ในคอมเมนต์นะฮะเพื่อขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็จะมีที่เด็ดสูงแรก ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับมีรอบบ่ายรอบเย็นรอบดึกรอบเช้านะฮะมีตลอดเวลานะครับสามารถติดตาม ได้ในช่องนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดติดตามให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ